เราต่อไว้2ขั้วนี้นะครับ ขั้วในสุดนะครับ เรายังไม่ได้ต่อหลอดนะครับแต่ขั้วนี้นะครับเราต่อหลอดแล้วนะครับ ถ้าเราเปิดนะครับหลอดไฟจะติดนะครับเดี๋ยวลองกดเปิดดูนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MASSCANIC วันนี้เราจะมาสอนต่อ เต้าเสียบนะครับบล็อกลอยนะครับแบบ3ขั้วนะครับมีขั้วกาวในตัวนะครับกับ สวิตช์ทางเดียวนะครับ3ตัวนะครับเอาไว้เปิดปิดหลอดไฟนะครับสำหรับใครที่รู้อยู่แล้วนะครับกดผ่านได้เลยนะครับสำหรับมือใหม่นะครับที่ต่อไม่เป็นนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการต่อกันนะครับ เรามาดูที่ด้านหลังตัว เต้าปลั๊กกันนะครับ ที่ตัวเต้าปลั๊กนะครับด้านหลังนะครับจะมีสัญลักษณ์อยู่นะครับ L นะครับคือเส้นที่มีไฟนะครับ ให้เราเส้นที่มีไฟนะครับมาใส่ที่2ขั้วนี้นะครับ สัญลักษณ์วงกลมแล้วมีขีดๆนะครับเส้นนี้คือกาวนะครับ สำหรับใครที่ต้องการใช้สายกาวนะครับอุปกรณ์ที่ มีไฟรั่วนะครับให้ต่อเส้นนี้นะครับ แต่ถ้าเกิด ด้านหน้าเรานะครับถ้าเกิดเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปนะครับ เราจะใช้เป็นแค่2ขั้วก็ได้นะครับ ที่ไม่ต้องใช้ขั้วกาวนะครับตรงนี้ก็จะได้เพิ่มมาอีกช่องหนึ่งนะครับ เท่ากับเสียบอุปกรณ์ได้3ตัวนะครับ ตรงนี้ผมจะต่อใช้สายกาวด้วยนะครับเพราะว่าอุปกรณ์ที่ใช้นะครับมีไฟรั่วออกมานะครับเป็น สวิตชิ่งนะครับ เลยเลือกใช้เป็นมีสายกาวด้วยนะครับ ด้านล่างนะครับก็คือขั้ว N นะครับ จะเป็นขั้วนิวตันนะครับ เส้นนี้คือเส้นที่ไม่มีไฟนะครับ สวิตช์ด้านบนนะครับที่เป็นสวิตช์ทางเดียวนะครับอีก3ตัวนะครับ เราก็จะจ้ำนะครับสาย L ขึ้นมาด้วยนะครับ เพื่อให้มีไฟมาเลี้ยงที่ตัวสวิตช์นะครับแต่ยังไม่จ่ายออกนะครับเดี๋ยวเราลอง วัดดูนะครับ การทำงานของสวิตช์นะครับ หน้า contact นะครับ ยังไม่สัมผัสกับขั้วด้านบนนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้กดเปิดนะครับ เรามาดูด้านหน้านะครับ ตอนนี้เรากดปิดอยู่นะครับ ขั้วไฟนะครับ สะพานไฟนะครับด้านล่าง2จุดตรงนี้นะครับ กับด้านบนนะครับจะเชื่อมไม่ถึงกันนะครับเราลองวัดดูนะครับ กดเปิดนะครับมีเสียงนะครับปิด ดับนะครับ เวลาเอาไฟเข้านะครับให้เอาเข้าที่2ขั้วด้านล่างนะครับ ด้านบนก็คือ ขั้วไฟออกนะครับ ได้ทั้ง2ขั้วเลยนะครับ2ขั้วนี้นะครับจะจ้ำถึงกันนะครับ ลองวัดดูนะครับ นี่นะครับ จ้ำถึงกันนะครับอีกขั้วหนึ่งนะครับเราจะไว้ต่อจ้ำนะครับเพื่อ พ่วงไปอีกสวิตช์อีกตัวหนึ่งนะครับ สมมุติว่าเราลากไฟขึ้นมาเส้นนี้นะครับ ไฟก็จะมารออยู่ที่ขั้วนี้นะครับ อีกขั้วหนึ่งนะครับก็จะมีไฟรออยู่ด้วยนะครับเราก็สามารถนะครับ จ้ำมาหาสวิตช์อีกตัวหนึ่งได้นะครับ แล้วก็อีกขั้วนี้นะครับเราก็จะจ้ำมาหาตัวนี้นะครับ เป็นการจ้ำถึงกันนะครับ ลากมาจากด้านล่างตรงนี้นะครับ ขั้วด้านบนตรงนี้นะครับก็ยังไม่มีไฟนะครับจนกว่าเราจะเปิดสวิตช์นะครับ ที่ตัวสวิตช์นะครับแนะนำให้จ้ำสาย L นะครับสายลายนะครับเส้นที่มีไฟนะครับ ถ้าเกิดเราจ้ำสายนิวตันขึ้นมานะครับเส้นนี้นะครับที่เป็น N นะครับตรงสวิตช์เรานะครับ ก็จะเป็นเส้นที่ไม่มีไฟนะครับ แต่อีกเส้นหนึ่งนะครับของหลอดไฟนะครับ เราจ้ำสาย L ไว้นะครับเท่ากับว่านะครับ เราจะมีไฟไปที่หลอดไฟตลอดนะครับ สมมุติว่าเราต่อสาย L เข้าไปตรงนี้นะครับ และอีกสายหนึ่งนะครับเป็นสาย N นะครับ ต่อกับด้านบนนะครับผ่านสวิตช์นะครับ เท่ากับว่านะครับ ไฟก็จะวิ่งมาที่เส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะครับไปหาหลอดไฟนะครับ ไฟก็จะวิ่งไปตลอดเวลาเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้ผ่านสวิตช์นะครับ ตรงนี้เราเปิดปิดไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับเพราะว่า ไฟที่เราเอามารอไว้ตรงนี้นะครับเป็นเส้นที่ไม่มีไฟนะครับ จะเปิดหรือปิดก็ไม่มีไฟอยู่ดีนะครับ เวลาต่อนะครับก็อย่าลืมดูให้ดีด้วยนะครับสวิตช์นะครับเราจะต่อเป็นสาย L เข้านะครับเส้นที่มีไฟนะครับเพื่อที่เวลาเรา ซ่อมอุปกรณ์ครับเราสามารถตัดไฟได้นะครับผ่านสวิตช์นะครับ พอเราปิดสวิตช์นะครับไฟก็จะไม่ไหลผ่านออกไปนะครับ เราสามารถ ซ่อมอุปกรณ์หลอดไฟของเราได้นะครับ เวลาจะต่อเปลี่ยนหลอดใหม่นะครับเราก็แค่กด ปิดสวิตช์ลงมานะครับ ด้านหน้านะครับ ไฟก็จะไม่ออกไปที่ตัวหลอดไฟแล้วนะครับ เพราะว่าเส้นด้านล่างที่เราต่อไปรออยู่นะครับ เป็น N นะครับ ขั้ว N ก็คือขั้วที่ไม่มีไฟนะครับ เดี๋ยวเราลองไปต่อใช้งานจริงกันดูนะครับ เดี๋ยวจะต่อใช้งานกับโต๊ะทำงานตรงนี้นะครับเป็น โต๊ะเอาไว้ทำงานซ่อมอุปกรณ์นะครับ กับหลอดไฟตัวนี้นะครับยังไม่มีสวิตช์นะครับ แล้วก็มีท่อดูดอากาศอยู่นะครับ ยังเป็นสายเปลือยอยู่นะครับตรงนี้ จะเป็นท่อที่วิ่งไปหาพัดลมนะครับที่ติดตั้งไปก่อนหน้านี้นะครับขึ้นไปด้านบนนะครับเดี๋ยวเราจะทำการจ้ำที่จุดตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีสายอยู่ครบเลยนะครับจะเป็นสาย L นะครับ สายลายนะครับแล้วก็นิวตันนะครับสาย N นะครับ แล้วก็สีเขียวนะครับเป็นสายกาวนะครับ จะอยู่รวมตรงนี้หมดเลยนะครับ จะเอาบล็อกลอยมาติดตรงนี้นะครับ เพื่อเปิดปิดสวิตช์ไฟ ดวงนี้นะครับ เดี๋ยวทำการ เจาะตัวบล็อกลอยก่อนครับ ก่อนเอาไปติดตั้งนะครับ ตอนนี้ได้ทำการ mark วงที่จะเจาะไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านนี้เจาะไปแล้วข้างหนึ่งนะครับ เราจะใช้ดอกตัวนี้ครับในการเจาะคว้านครับ เพื่อให้เสียบท่อเข้าไปได้ เราจะเดินสายผ่านท่อสีขาวตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไปด้านข้างนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นข้างที่จำไฟเข้ามานะครับ ฝั่งนี้เป็นหลอดไฟนะครับ ลองวัดดูนะครับว่าเสียบได้หรือยังนะครับ นี่นะครับ เสียบได้พอดีเลยครับ แนะนำนะครับ ถ้าติดตั้งบล็อกลอยนะครับ พยายามปิดให้สนิททุกจุดเลยนะครับ อย่าให้มี รูรั่วนะครับ ให้มดเข้าไปทำรังได้นะครับ อาจจะทำให้สวิตช์ของเรานะครับ เสียหายได้นะครับ ตรงนี้ก็แน่นพอดีเลยนะครับ ตอนนี้นะครับได้ทำการจ้ำสายจากเมนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สายก็จะออกมาหลายเส้นนิดนึงนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นสายของหลอดไฟนะครับ เดี๋ยวเราทำการติดตั้งบล็อกลอยกันนะครับ เดี๋ยวทำการเจาะยึดน็อตก่อนนะครับ ด้านหลังตัวเต้าปลั๊กเสียบครับ เราจะทำการจ้ำสายรอไว้ก่อนครับ เพื่อจ้ำไฟนะครับสาย L นะครับ ไปหาสวิตช์นะครับทางเดียวนะครับ3ตัวด้านบนนะครับ เพื่อมาควบคุมนะครับเปิดปิดนะครับ3ช่องนะครับ จะไปควบคุมหลอดไฟนะครับทั้งหมด3ดวงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น L นะครับ เส้นที่มีไฟนะครับ ให้เราเอาสายที่เรา จ้ำออกมานะครับมาเสียบที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็สาย N นะครับกับสายกาวนะครับ มาเสียบที่3เส้นนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดต่อแบบไม่มีกาวนะครับก็ไม่ต้องเสียบสายเส้นนี้นะครับ ให้ต่อแค่ L กับ N นะครับก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ส่วน N ของหลอดไฟนะครับ เราจะไม่ต่อรวมในจุดนี้นะครับเราจะต่อแยกนะครับ เราจะลากสาย N นะครับไปเข้าที่ตัวหลอดเลยนะครับ เส้นสีน้ำตาลนะครับเป็นเส้นที่มีไฟนะครับที่จ้ำออกมานะครับ เสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็ เส้น สีฟ้าอ่อนอันนี้นะครับ เป็นเส้นนิวตันนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ ส่วน นิวตันของหลอดไฟตรงนี้นะครับเราไม่ได้ต่อนะครับ เราลากตรงไปหาหลอดไฟได้เลยนะครับเส้นสีน้ำเงินเส้นนี้นะครับเป็นสายกาวนะครับ ที่จำมาจากด้านในตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไปได้เลยนะครับตรงนี้เป็นสายอ่อนครับเลยต้อง บัดกรีตะกั่วเข้าไปนะครับเพื่อทำให้สายแข็งขึ้นนะครับ จะได้เสียบเข้าไปได้นะครับ ตอนนี้นะครับต่อสายเมนทั้งหมดเสร็จแล้วนะครับ สีฟ้าอ่อนนะครับเป็นนิวตันนะครับแล้วก็สีน้ำเงินนะครับ เป็นสายกาวนะครับ สีน้ำตาลนะครับเป็นสายเส้นที่มีไฟนะครับสาย L นะครับ แล้วก็จำไปหาสวิตช์ด้วยนะครับ อีกเส้นหนึ่งนะครับที่เราจะต่อนะครับก็จะเป็นสายที่ไปหาหลอดไฟนะครับ เส้นนี้นะครับเป็นสีดำนะครับ เลือกได้เลยนะครับว่าเราจะเอาสวิตช์ตัวไหนนะครับ ไป ต่อกับหลอดไฟตัวไหนนะครับ เมื่อเราเสียบนะครับเส้นนี้นะครับก็จะเป็นเส้นที่มีไฟนะครับ ผ่านสวิตช์นะครับ เมื่อเรากดเปิดด้านหน้านะครับ ก็จะไปควบคุมหลอดไฟนะครับ1ดวงนะครับ เดี๋ยวอีกเส้นหนึ่งนะครับเส้นนี้เป็นหลอดไฟที่โต๊ะทำงานนะครับ สองเส้นนี้นะครับ สายนิวตันนะครับเราจะจ้ำรวมที่ ขั้วเมนตรงนี้เลยนะครับมีสายนิวตันมารออยู่แล้วนะครับ เสียบเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็สายหลอดครับเราจะไปต่อด้านบนนะครับ เราอยากให้สวิตช์ตัวไหนเป็นตัวเปิดนะครับเราก็เสียบเข้าไปที่ช่องนั้นได้เลยนะครับ ตอนนี้ยังว่างเหลืออยู่อีกตัวหนึ่งนะครับ อุปกรณ์ยังมาไม่ครบนะครับเดี๋ยวผมจะต่อเป็นระบบรีโมทด้วยนะครับ ทำการปิดเข้าไปนะครับ ปิดกลับเข้าไปเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราลองสับเบรกเกอร์ดูนะครับว่าสวิตช์ของเราใช้งานได้หรือเปล่านะครับ เราต่อไว้2ขั้วนี้นะครับ ขั้วในสุดนะครับ เรายังไม่ได้ต่อหลอดนะครับแต่ขั้วนี้นะครับเราต่อหลอดแล้วนะครับ ถ้าเราเปิดนะครับหลอดไฟจะติดนะครับ เดี๋ยวลองกดเปิดดูนะครับ ใช้งานได้แล้วนะครับ เดี๋ยวลองทดสอบ ปลั๊กเสียบดูนะครับ ว่าสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองเปิดสวิตช์พัดลมดูดอากาศดูนะครับว่าใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ใช้งานได้นะครับ